สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่นำของดีๆมารีวิวมานำเหนอนะฮะ ได้มาในราคาไม่ได้แพงมากนะฮะหกร้อยกว่าบาทนะฮะใครที่ถูกใจก็ไปจัดหามาหรือใครที่มีถูกใจก็ลองดูตัวอื่นเนาะตัดสินใจเอาเองนะครับถูกใจตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับผมคิดว่ามันดีนะครับเลยนำมานำเหนอดู กระสุนปืนตัวนี้นะครับบอกก่อนว่ามันคือลูกในนะครับแต่ผมยิงแล้วไม่มีการติดขัดนะกับปืนผมถือว่าเหมาะสมกันดีนะครับยิงเลื่ออ่า อะไรนะต่อเนื่องลื่นไหลนะครับมันค่อนข้างจะปลอดภัยในการใช้ในชีวิตประจำวันนะแล้วการ ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนถ้ายิงยิงแล้วปืนไม่ติดขัดผมว่ามันก็ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับมันคือตัวไหนนะฮะ มันคือตัวนี้ครับผม nrc นะฮะ super lr นะครับ lr ตัวนี้ย่อมาจากว่า low recoil นะครับคือแรง recoil น้อยนะครับ บางคนก็คือใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาอย่างที่บอกในราคาหกร้อยกว่าบาทไม่ได้แพงมากมายนะฮะยี่สิบห้านัด อ่ะดู detail กันครับ ขนาดสิบสองเกจนะฮะ oo buck แปดจุดหก มิล สามสิบสองกรัม เก้า เม็ดนะครับอันนี้ก็คือ detail ที่กล่องนะครับ ด้านข้างนะฮะก็จะมีคำเตือนก็จะเป็นคำเตือนทั่วไปในการใช้อาวุธปืนนะฮะ เห็นไหมฮะใช้อาวุธอ่าใช้อาวุธปืน <laughs> ใช้กระสุนปืนกับอาวุธปืนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตรวจสอบให้แน่ใจไม่มีอะไรในลำกล้องนะครับสวมแว่นตา และที่ครอบหูห้ามยิงปืนไปยังพื้นน้ำและวัสดุแข็ง เห็นไหม ข้อหก อะไรเนี่ยหากปืนติดขัดอ่ะ ไม่สามารถยิงได้อย่ากระแทกพานท้ายปืนนะฮะให้เอาออกโดยวิธีการเบาที่สุดห้ามกระแทกนะฮะ กระสุนอาจทำงานเองโดยโดยการที่มันร่วงหล่นหรือกระแทกโดยไม่ตั้งใจอันนี้ก็เป็น ข้อข้อควรระวังโดยทั่วไปในคนที่เขาใช้ปืนอยู่แล้วนะครับต้องระวังนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นหลักๆผมก็เพิ่งเห็นนะ ปืนหรือการยิงออกไปแล้วเนี่ยมันมีสารตะกั่วนะครับการที่สัมผัสวัตถุที่เป็นกระสุนปืนทำความสะอาดปืนเนี่ยต้องล้างมือให้สะอาดนะครับเพราะมีผลเสียเหมือนกันนะ อีกข้อหนึ่งเนี่ยอ่านไว้เป็นความรู้เก็บกระสุนในที่แห้งและเย็นนะฮะ คนที่เล่นปืนเนี่ยโดยส่วนมากเขาต้องรู้อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับมันเป็นความปลอดภัยกับตัวเราเองและคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาไว้หน่อยก็ดีนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นพื้นที่ผลิตอันนี้อย่างที่บอกเป็นลูกในนะครับ Make in Thailand นะฮะ อ่ะดูรอบๆกล่องกันไปแล้วนะฮะมาดูภายในกันแล้วกัน นี่เลยนะฮะ ยี่สิบห้านัด มันก็คือลูกเก้าธรรมดาบ้านเรานี่แหละนะฮะ เก้าเม็ด แต่ผมเห็นว่า ช่วงนี้ราคามันถูกนะฮะแล้วก็ของเก่าหมดก็เลยไปซื้อมาติดบ้านไว้นะฮะ อ้าวล่วงไปแล้วหนึ่งนัด อันนี้ก็อย่างที่บอกมันคือลูกเก้านะฮะใครที่ถูกใจก็ไปหาครอบครองนะฮะราคาไม่ได้แพงมากและอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่า อ่าโดยส่วนตัวนะครับกระสุนรุ่นนี้ผมไปซ้อมยิงที่สนาม ลักษณะการติดขัดไม่มีนะครับการการเขาเรียกว่าดึงกระโจมมือขึ้นนัดต่อไปเนี่ยไม่มีปัญหาติดขัดน่าจะเป็นเพราะว่าฐานเขาค่อนข้างสูงนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมทำเรื่องกระสุนอีกยี่ห้อหนึ่งตัวนั้นรู้สึกจะติดขัดน่าจะเป็นเพราะฐานมันต่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ตัวนั้นน่ะผมดูแล้วคือปลอกกระสุนเนี่ยก่อนจะใส่เข้าไปปลอกกระสุนตรงนี้มันมีช่วงที่บวมมากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีลักษณะการบวมออกด้านข้างนะฮะจะเรียงเม็ดกันดีและฐานเขาสูงนะครับ ไม่รู้ว่าติดเพราะเหตุผลใด นะฮะจะติดเพราะดินปืนเยอะลูกมันแรงเกินหรือยังไงก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้แค่ว่าถ้าเมื่อใดที่ยิงในการ ต่อสู้กันจริงๆเนี่ยแล้วเกิดติดลำกล้องอย่างนั้นนะ ผมว่าผมอันตรายนะครับอาจจะ อยู่ไม่รอดก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น ใครที่มีปืนก็ควรจะเลือกกระสุนที่ปืนเราชอบใช้เข้ากันได้ดีนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ ปืนเรากินอาหารชนิดไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยก็ถือว่าต้องพิจารณาดูนะฮะ บุคคลรุ่นพี่ผมท่านหนึ่งเขากล่าวว่า คุณจะเป็นนักกีฬายิงปืนนะฮะหรือคุณจะซื้อปืนไว้เฝ้าบ้านก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนว่าปืนคุณทานอาหารชนิดไหนนะฮะ ทานข้างทางหรือสเต็กต้องเลือกให้ถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าปืนเราจะต้องกินสเต็กอย่างเดียวนะฮะกินสเต็กเข้าไปแดกแล้วยิงไม่ออกก็มีนะครับ ปืนผมกินแค่นี้ครับ กินข้างทางนะฮะยิงราบลื่นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกนอกนะฮะลูกในนี่แหละราบลื่นไม่มีติดขัดนะฮะอันนี้สำหรับปืนผมนะ เพราะฉะนั้นนะฮะ การเลือกกระสุนไว้ใช้งานต้องลองยิงก่อนนะครับ ว่ามันเหมาะสมกับปืนเราไหมนะฮะยิงแล้ว ความแม่นยำแค่ไหนนะฮะติดขัดไหมอะไรไหมดูให้แน่นอนนะครับก่อนจะเอามาปกป้องชีวิตและทรัพย์สินพิจารณาดูให้ดีนะครับอันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับของ nrc นะฮะลูกเก้านะครับราคาไม่ได้แพงมากมายหกร้อยกว่าบาทนะฮะใครถูกใจนะครับไปหาเลือกซื้อไปครอบครองนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะไปนะฮะสนามยิงปืนทุกที่ร้านขายปืนทุกร้านนะครับต้องถามหาทะเบียนปืนท่านนะฮะเวลาไปซื้อท่านต้องพกทะเบียนปืนไปด้วยนะครับไปยืนยันตนว่าท่านสามารถซื้อและครอบครองได้นะครับ ใครที่ถูกใจนะฮะ ไปหาซื้อเอานะครับส่วนช่องผมใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับ sanim nouw Channel นะครับมีของถูกของดีข้างหน้ามีอะไรให้ดูเดี๋ยวจะนำมาให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับผม